สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม DMC ผู้มีบุญทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการธรรมศึกษาในวิชาศาสนพิธี ซึ่งครั้งนี้นะคะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เรียนวิชาศาสนพิธี ในหมวดปกิณกะว่าด้วยพิธีเบ็ดเตล็ด แต่ก็มีความสำคัญนะคะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำความเคารพพระ วิธีการประเคนของ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราพุทธศาสนิกชน ควรจะรู้และปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ จะมีวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมจากพระอาจารย์กันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมรายการ DMC ทุกท่าน และเจริญพรญาติโยมที่เรียนธรรมศึกษาที่กำลังดูที่หน้าจอทางบ้านทุกท่าน ในวันนี้พบกับพวกเราเช่นเคยกับผมพระมหาประพฤติพุทธิชโย
กับผมพระมหาสรรเสริญสุตตชิโย
ก็ทั้งสองรูปก็จะได้มา ให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมศึกษาตรีศาสนพิธี วันนี้ก็จะว่ากันด้วย เรื่อง
เรื่องสุดท้ายครับ
สุดท้ายนะครับบทที่
บทที่4 เป็นบทว่าด้วยเรื่อง
4 ครับผม เบตเตเล็ด
เบตเลตที่เรียกว่าปกิณกะนั่นเอง
คือ ครับทั่วไปนะครับ
ทั่วไปครับ
ก็ไม่ยากนะครับธรรมศึกษาตรีแต่ญาติโยมที่กำลังเรียนใหม่ๆเองคิดว่าน่าจะยากไหมก็ไม่ยากนะ ถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาเรียนอาทิตย์ละครั้งนะ
อาทิตย์ละครั้ง
มาเรียนที่วัดอาทิตย์ละครั้งก็ไม่น่าจะมีปัญหา ถ้า สงสัยยังไงก็แล้วแต่
หากว่าสงสัยหรือไม่เข้าใจ
ครับ
ก็สามารถ
มาถามพระอาจารย์ในห้องได้
มาถามพระอาจารย์ผู้มีความรู้
ครับ
ถามอยู่ในห้องเรียนก็ได้
เมื่อวานนี้เราก็ได้เรียน หมวดบุญพิธีนะครับว่าด้วย
บทที่3ใช่ไหมฮะ
บทที่3ว่าด้วยการทำบุญนะเราก็ได้
บทที่3
ดูไปแล้วสำหรับวันนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ต่างๆมิตรเรตนะครับ
ต่างๆเบ็ดเตล็ดนะครับ คำว่าปกิณกะนะครับปกิณกะก็คือทั่วๆไปนั่นเองนะครับ ก็ได้ชี้แจงไว้ประมาณสัก5ข้อ 5เรื่อง
ไว้ห้าเรื่องนะครับ
ปกิณกะทั่วๆไป
ห้าเรื่องนี้ก็
คือเราอยากจะเน้นให้ชาวพุทธได้รู้กันนะครับว่า5เรื่องนี้มีอะไรบ้าง
อะไรบ้างนะที่สิ่งที่ชาวพุทธต้องเรียนรู้ใช่ไหมครับ
นะครับ ต้องเรียนรู้นะครับ
อันดับแรกนะครับ ข้อที่หนึ่งที่ว่าวิธีแสดงความเคารพพระ
ครับ
อันที่สองวิธีประเคนของพระ
อันนี้ก็เป็นสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
เรื่องที่สำคัญ
อันที่สามวิธีทำหนังสืออาราธนา
อันนี้ก็ต้องศึกษาให้มากนะฮะ
อันที่สี่วิธี อาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริต
นี่ เนี่ยจำเป็นทุกวันเลยนะครับที่เราต้องเรียนรู้กันนะครับ
อันสุดท้ายวิธีกรวดน้ำ
การกรวดน้ำนะครับนี่คือ5ข้อนะครับที่เราจะได้ชี้แจงในวันนี้
ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียด
โดย ครับปกติแล้ววัฒนธรรมไทยของเรานี่เวลาเจอหน้ากันพบหน้ากันก็ต้อง
ยกมือไหว้ครับสวัสดีครับ
ยกมือไหว้นะครับสวัสดีครับนะเพื่อ อย่างของฝรั่งก็
shake
shake hand จับมือนะครับ
hand จับมือใช่ไหมจับมือนะ
แต่ของคนไทยในวัฒนธรรมเราค่อนข้างที่จะสวยหรู
สวยหรูแล้วก็ดูดีครับนะ
ครับผม ครับ แต่พอนี้เรามาเจอพระวันนี้มาเจอพระ นะตามประเพณีนะครับนิยมสืบกันมาเราชาวพุทธนะครับจะยกระดับฐานะ ของการไหว้พระไว้ในชั้นสูง เจอพระนี่
คือพูดง่ายๆว่า
เพราะว่าท่านมีศีล227ข้อ
เจอพระเนี่ยเราต้องแสดงความเคารพเป็นอันดับแรก
ครับผม
อย่างน้อยถ้า ไม่ทันไหว้ท่าน
ครับ
ก็ก้มศีรษะ
ก้มศีรษะ
แสดงความเคารพ
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าแสดงความเคารพเช่นกันนะ
ครับผม
ครับ วิธีการแสดงความเคารพพระนั้นตามจุดมุ่งหมายนั้นก็เพื่อแสดงให้รู้ว่าตนมีความเคารพนับถือด้วยกายและใจจริง
ด้วยกายและใจของจริงนะครับ
ครับครับด้วยความจริงใจนั่นเอง
กายเป็นเช่นไร
ครับ
ใจก็เป็นเช่นนั้น
ครับ
ใช่ไหมผมครับ
นั่นแหละครับ พระในที่นี้ก็หมายถึงหนึ่งพระพุทธรูปปูชนียวัตถุมีพระสถูปเจดีย์เป็นต้นอันนี้คืออย่างแรก
อย่างแรกเลยครับ
อย่างที่สองคือพระภิกษุสามเณรผู้ทรงเพศอุดมกว่าตน
อ๋อ
มีสองอย่างนะ
มีสองอย่างนะครับ
นี่ครับแสดงความเคารพคือหนึ่งพนมมือ
พนมมือ
พนมมือพูดง่ายคืออัญชลีนั่นเองอัญชลีนะ การพนมมือก็คือการกระพุ่มมือนะครับทั้งสองพนมไว้ตั้งไว้ระหว่างอกให้ตั้งตรงขึ้นไปข้างบนมีลักษณะคล้ายดอกบัวตูม
ตรงกับคำภาษาบาลีว่า
อัญชลีครับเป็นการแสดงความเคารพในเวลาสวดมนต์ก็เช่นเดียวกันมือนี้อย่าแตะกันนะครับเวลาพนมมือ
อัญชลีนะครับ มือจะแตกกันนะฮะ
ครับให้มือชิดติดกันนะครับหรือจะฟังเทศน์ฟังธรรมก็แล้วแต่นะครับก็ต้องพนมมือไว้ที่ระหว่างอกนะครับนี่เป็นต้นนะครับ
ไว้ระหว่างอกให้พนมมือให้สวยงามนะครับ
ครับ ส่วนการไหว้
การไหว้ก็คือการยกมือที่ประนมขึ้นแล้วพร้อมกับก้มหัวเล็กน้อย ให้มือประนมจดหน้าผาก นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ระหว่างคิ้ว
ครับนี่การไหว้ก้มไหว้
ตรง ใช่ครับตรงกับคำที่กล่าวในภาษาบาลีว่านมัสการ
นมัสการ
คือการกระทำแบบอ่อนน้อมนั่นเอง
นี่การไหว้คือตอนแรกเนี่ยนิ้วอยู่ที่ระหว่างอกละ
ใช่ครับไว้ระหว่าง
พอ เริ่มไหว้ก็ ก้มศีรษะลง
เอานิ้วมือไปไว้ระหว่างคิ้วก่อนครับ
ครับวางระหว่างคิ้ว
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ก้มลงครับผม
แล้วก็ก้มลง
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็วิธีการไหว้
ไหว้นะฮะ
นะครับ ส่วนวิธีการกราบนะวิธีการกราบก็คือการแสดงอาการกราบลงกับพื้นด้วยเบญจางคประดิษฐ์การกราบนะครับองค์ก็มีห้าอย่าง
มีห้าได้แก่
ครับ หน้าผากหนึ่ง
หน้าผากหนึ่ง
ครับ
ฝ่ามือสอง
ฝ่ามือสองเข่าสอง
จดพื้น
ครับก็นั่นหมายความว่า ภาษาบาลีก็ว่าอภิวาท
อภิวาท
อัญชลีวันทาอภิวาทนะครับตามที่เรา
อภิวาท
สอนเด็กๆตามโรงเรียนต่างๆหรือพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายหรือคุณปู่คุณย่านี่สอนลูกสอนหลานนะก็ใช้วิธีนี้ ใช้กราบพระเวลาท่านนั่งราบกับพื้นผู้ชายให้นั่งคุกเข่านะตั้งฝ่าเท้าชันใช้นิ้วเท้าเท่านั้นพับยันพื้นนั่งทับลงบนเส้นเท้าทั้งคู่ เขาเรียกว่าท่าเทพบุตร
ท่าเทพ
ท่าพรหมครับนี่แหละ
นั่งท่าพรหมหรือท่าเทพบุตร
ส่วนผู้หญิงนะ
พึงนั่งคุกเข่าราบ
ครับ
นะคือไม่
ติดกับพื้นไปเลยนั่งราบกับพื้นไปเลย
ติดกับพื้นไปเลยครับคือไม่สั่นเท้า
ครับผม ครับ
อย่างฝ่ายชายนั่งอย่างนี้เรียกว่าท่านั่งเทพธิดา
ครับ
นะครับเวลาก้มลงกราบนี้อย่าให้ก้นยกขึ้นเป็นอันขาด
คือถ้ายกก้นสูงเวลาเราไปวัดไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมนะฮะ เวลาเราก้มกราบพระเนี่ยถ้าก้นเราโด่งสูงนะฮะ
ก็ดู
ก็ดูไม่งามคือเวลาคนข้างหลังกราบโผล่มาอ้าวอะไรเนี่ยภูเขาอะไรเนี่ยสำหรับวิธีการประเคนของพระนะฮะนี่ยังไม่เป็น
ไม่งาม บางคนเนี่ยประเคนของพระเนี่ย
ครับ
นึกว่าเสิร์ฟอาหารให้กับแขก
อ๋อนึกว่าแขกผู้มีเกียรติ
มาทานอาหารแล้วก็มาเสิร์ฟให้บางคนนะ
การประเคนของพระนะครับก็คือการถวายทานทุกสิ่งทุกอย่างแก่พระโดยการถวายให้พระรับกับมือไม่อยู่ใกล้นักหรือไกลนัก
พอดี
ครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะพอพอดี ให้พอพอดีกับการที่เราจะยกแล้วยื่นมือไปประเคนพระ นะครับสิ่งของที่จะประเคนพระจะต้องไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่พอปานกลางพอดูงาม
ครับ ครับไม่ใหญ่และไม่หนักจนเกินไปด้วยนะฮะ ทั้งไม่เป็นวัตถุอนามาสนั่นหมายความว่า
วัตถุที่ ไม่ควรจะถวายไม่ควรจะแตะต้องนั่นเองของพระนะครับพระไม่ควรจะแตะต้องวัตถุอนามาส
ไม่ควรที่จะ ครับ ถ้าเป็นอาหารก็ต้องถวายก่อน
เวลาเที่ยง
เที่ยงนะก่อนถวายเที่ยง นะเวลาเลยเที่ยงไปรับประเคนไม่ได้ นอกจากเป็นน้ำปานะ
น้ำปานะอย่างเดียวนะครับ
นะครับน้ำปานะอย่างเดียว
เวลาเที่ยงเลยเที่ยงไปก็ต้องรับได้แต่น้ำปานะอย่างเดียว
ครับจะไปยกหม้อข้าวอะไรมาก็
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะฮะ ข้อควรปฏิบัติในการประเคนก็นะพึงนำของไปประเคนอยู่ห่างจากพระประมาณสักหนึ่งศอก
หนึ่งศอกนะครับ
ครับหนึ่งศอก
หนึ่งศอกของผู้ที่ไปประเคน
ครับหนึ่งศอกก็ต้องไม่ใช่ว่าหนึ่งศอกขนาดไหนก็เดินไปวัดก่อน
ไม่ต้องขนาดนั้นนะ
ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะ
ก็คือเรา
ก็แค่กะระยะดูพองามพองาม
หนึ่งพองามนะครับ
ดูว่าศอกหนึ่งไหมประมาณนี้
พองาม จับของที่จะประเคนด้วยมือทั้งสอง
นะ
นะยกขึ้นสูงนิดนึง
ก็หมายความว่าของที่จะประเคนพระเนี่ยอย่าจับมือเดียว
อย่าจับมือเดียว
ไม่สมควรนะต้องจับสักสองมือเลยนะ
จับสองมือนี่เพื่ออะไรครับ เพื่อแสดงความเคารพด้วย
ครับ
นะเพื่อแสดงความเคารพด้วย
แล้วก็ป้องกันที่จะไม่ให้ของนั้นหกหล่น
หล่น นะไม่ให้หกหล่น
นะ ใช่ อาจจะไปเคนทานอาหารจะยกมือหนึ่งก็โอ้โหมันของมันหนักอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นลักษณะของผู้ชายทำได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับถ้าผู้ประเคนเป็นผู้หญิง
ครับผม
พระผู้รับท่านปูผ้า
ท่าน
รับประเคนแล้ว
นั่นก็คือว่าท่านจะต้องใช้ผ้ารับประเคนนะครับ
เมื่อประเคนอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับพึงกราบหนึ่งหนเป็นอันเสร็จการประเคน
คือหนหนึ่งก็หมายความว่า3 ครั้งนั่นแหละนะทีนี้เรามาดูเรื่องวิธีการทำหนังสืออาราธนาและทำใบประวารณาถวายจตุปัจจัยกันบ้างการอาราธนาคือการนิมนต์พระไปประกอบพิธีกรรมต่างๆการนิมนต์พระสมัยก่อนใช้นิมนต์ด้วยวาจา นะ
แต่เดี๋ยวนี้นี่ใช้ใบอาราธนา
ครับใช้ใบอาราธนากัน
หรือที่เรียกกันว่าฎีกานั่นเองนะครับ
ครับผม จุดประสงค์คือเป็นการแจ้งรายละเอียดและกำหนดงานให้สงฆ์ทราบ ศึกษาไว้นะฮะ
ขออาราธนาพระคุณเจ้า
พร้อมด้วยพระสงฆ์ในวัดนี้อีกจำนวนกี่รูปก็ลงไปเลย
พร้อม กี่ ลงไปเลยนะครับ
ครับ เจริญพระพุทธมนต์หรือแสดงพระธรรมเทศนาแล้วแต่กรณี
ในงาน
ครับ ในงานแล้วก็บอกไปเลยนะฮะ แล้วก็ที่บ้านเลขที่อะไรตำบลอะไรอำเภออะไรกำหนดวันที่เดือนพศ
เดือน
และเวลาให้ชัดเจนด้วย
แล้วก็
ถ้ามีหมายเหตุมีวงเล็บอะไรก็ระบุไปเลยนะฮะต้องเขียนระบุพระคุณเจ้าท่านจะได้รู้จะได้ทราบนะท่านจะได้ไปถูกงาน
หมายเหตุ นะครับ คือพูดง่ายๆว่าฎีกาเนี่ยใบฎีกาเนี่ย
ครับ
เจ้าภาพต้องมีข้อมูลพร้อม
ครับข้อมูลคือต้องพร้อมเลยนะ
ต้องพร้อม
แต่สมัยนี้คงจะง่ายนะสะดวกกว่าเพราะว่าไม่เข้าใจยังไงก็มีมือถือก็โทรมา
ใช่ครับกิ่งกลางทีเดียวก็รู้แล้วครับว่าอาราธนาพระกี่องค์นิมนต์กี่องค์
ครับ สมัยนี้มันเร็วง่ายนะ
สมัยนี้เขาเรียกว่า ไฮเทคนะฮะ
ไฮเทคนะยุคไฮเทคเลยทีเดียวนะครับ
ยุคไฮเทคแล้วนะครับ
ในปัจจุบัน พุทธศาสนิกชนเมื่อจะถวายไทยธรรมนิยมถวายค่าจตุปัจจัยด้วยในการถวายค่าจตุปัจจัยนี้นิยมทำใบประวารณาถวาย เพื่อสงเคราะห์ให้ภิกษุสามเณรได้รับค่าจตุปัจจัยนั้นโดยชอบขอถวายจตุปัจจัยอันควรแก่สมณบริโภคแด่พระคุณเจ้าเป็นมูลค่าแล้วก็จุดๆครับกี่บาทกี่สตางค์
กี่บาทก็ใส่ไป กี่สตางค์
หากพระคุณเจ้าต้องการประสงค์สิ่งใดอันควรแก่สมณบริโภคแล้วขอได้โปรด เรียกจากกัปปิยการกผู้ปฏิบัติของพระคุณเจ้าเถิดนะนี่จึงเป็นใบประวัติ
ใบปวนาเนี่ยในสมัยก่อนหรือว่ายุคก่อนๆเนี่ยเขาใช้กันครับ
เขาใช้กัน
แต่พอมาถึงสมัยนี้นี่
ยุคปัจจุบันเนี่ย
ไม่ค่อยมีครับก็เห็นแต่ใส่ซองครับ
ใส่ซองถวายเลย
ใส่ซองแล้วก็ถวายเลย
อ๋อ
ญาติโยมก็อธิษฐานจิตอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ย
ก็ถวายใส่
ก็ถวายพระเลยก็แล้วญาติโยมก็มักจะบอกว่าแล้วแต่พระคุณ
แล้วแต่คุณเจ้า
แล้วแต่คุณเจ้าจะเอาไปใช้อะไรก็ได้
ใช้ประโยชน์ในงานพุทธศาสนาในด้านใดนะฮะ
ด้านใดใช้ได้เลย
ครับ ก็นี่ก็เป็นนะวิธีการทำหนังสืออาราธนานิมนต์พระนะฮะ
ทั้ง วิธีทำอาราธนานิมนต์พระแล้วก็ใบภาวนาถวายจตุปัจจัยนะครับ
จตุปัจจัยนะฮะ ต่อไปเรามาดูวิธีการอาราธนาศีลและอาราธนาพระปริตรอาราธนาธรรมกันบ้างนะครับการอาราธนาคือการเชื้อเชิญให้พระสงฆ์ทำตามคำที่ตนขอ เขาเรียกว่าอาราธนานะเป็นคำที่ไพเราะนะ
อาราธนา
ครับในพิธีกรรมต่างๆพุทธศาสนิกชนเวลาจะให้พระทำอะไรก็ต้องอาราธนาเสียก่อนจนเป็นประเพณีสืบกันมาจนปัจจุบันนี้ เนี่ย
พูดง่ายคือ เวลาพระจะทำอะไรเนี่ยญาติโยมจะต้องอาราธนาก่อน
ครับผมวิธีการอาราธนาถ้าพระสงฆ์นั่งอยู่บนอาสนะสูงให้ผู้อาราธนาเข้าไปยืนหันหน้าเข้าหาพระห่างพอเป็นประมาณ อย่างเช่น อาราธนาศีลอาราธนาพระปริตรใช่ไหม ตามจริงถ้าจะให้สวยงามก็ต้องนั่งพระเพียบ
นั่งพับเพียบดีนั่งคุกเข่าดีที่สุดครับ
นั่งคุกเข่านั่งคุกเข่านะฮะ ครับผม พระท่านจะอยู่อาสนะสูงขนาดไหนก็แล้วแต่นะฮะ
ถ้าเรานั่งคุกเข่าเนี่ย
ครับ
ผู้กล่าวคำอาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริตเนี่ยหรือว่าเรียกว่าผู้นำเนี่ย
ผู้นำนะ ครับ
ได้แสดงถึงความเคารพด้วยครับ
แสดงความเคารพเราจะดูสวยงามด้วย
จะดูสวยงามแล้ว
เวลาถ่ายภาพมาจะได้สวยงาม
แขกไปใครมาเห็นก็จะได้รู้ว่าคนนี้
ครับ
ได้ศึกษาในศาสนาประเพณีมาดีครับผม
ประเพณีมา ครับผมนี่นะฮะ วิธีการอาราธนานะถ้าพระสงฆ์นั่งอยู่บนอาสนะสูงให้ผู้อาราธนาเข้าไปยืนหันหน้าเข้าหาพระห่างพอประมาณแล้วประนมมือไหว้พระพุทธรูปก่อนแล้วจึงประนมมือกล่าวคำอาราธนาถ้าพระสงฆ์นั่งอาสนะต่ำธรรมดาให้ผู้อาราธนาเข้าไปนั่งคุกเข่าหันหน้าเข้าหาพระสงฆ์ ห่างพอประมาณแล้วกราบพระที่โต๊ะหมู่บูชา3 ครั้งก่อนจึงประนมมือกล่าวคำอาราธนาตามแบบที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอาราธนาศีล
อาราธนาธรรม
อาราธนาพระปริตรนะฮะ ก็ใช้ได้เลยนะ หรือพิธีเทศถ้ามีพิธีการเทศต่อจากสวดมนต์ เริ่มต้นด้วยอาราธนาพระปริตรแล้วอาราธนาศีลตอนพระขึ้นเทศรับศีลแล้วอาราธนาธรรมต่อ คือต้องอาราธนาศีลก่อน
อาราธนาศีลก่อนนะครับแล้วก็
ครับผม อาราธนาศีลก่อนแล้วค่อยอาราธนาธรรมต่อถ้าเป็นคนละพิธีตอนสวดมนต์ก็อาราธนาพระปริตร
ปริตนะครับ
ตอนเทศเริ่มต้นด้วยอาราธนาศีลก่อน จบรับศีลแล้วจึงอาราธนาธรรมเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมที่เขาใช้กันมานะสืบกันมา พิธีสวดศพต่างๆเช่นสวดแจงสวดพระอภิธรรมเป็นต้นถ้าไม่มีพิธีอื่นนำหน้าให้อาราธนาศีลก่อน ถ้ามีพิธีอื่นนำหน้าไม่ต้องอาราธนาศีล
พูดง่ายคือว่า ก่อนจะสวดอภิธรรมสวดแจงเนี่ย
คือครับ
หากไม่มีพิธีอื่นๆมาเนี่ย
ก็ให้อาราธนาศีลซะก่อน
ให้อาราธนาศีลก่อน
ครับ
แต่ว่าส่วนมากที่ผมเห็นเนี่ย ไม่ว่าจะไปงานศพที่ไหนก็ตามเนี่ยวัดต่างๆเนี่ยเขาจะอาราธนาศีลก่อนเลยครับอาจารย์
ครับผม ครับคือทุกงานนะฮะ
ทุกงานเสร็จแล้วเขาถึงจะอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริตรครับผม
ส่วนการอาราธนาศีลก็ญาติโยมก็คงจะรู้กันมามากนะคงจะว่ากันถูกนะส่วนอาราธนาพระปริตนั้นก็จะได้ให้พระมหาสรรเสริญได้ชี้แจงแสดงอธิบายให้ญาติโยมได้ฟังกันนะ
คำอาราธนาพระปริตนี้นะครับก็คือก่อนที่พระจะได้เจริญพุทธมนต์
ครับผม
ก็จะมีผู้นำหรือเรียกว่ามัคคทายกนะครับ
มรรคทายก
ได้มากล่าวคำอาราธนาพระปริตนะครับก็ลองดูที่หน้าจอลองศึกษากันให้ดีนะครับ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายปริตตังภูธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายปริตังภูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายปริตัง ภูธมังครัง
นะมันแตกต่างตรงที่ว่า สัพพทุกขะแล้วก็สัพพพยะแล้วก็สัพพโรคะ
วินาสายะตรงนี้เนี่ย
เนี่ย ครับผมเนี่ย
ผู้นำหรือว่าญาติโยมคนไหนก็ตามหากว่าจะไป
ที่เป็นผู้นำนะ
อาราธนาพระปริตนี่ก็สังเกตอยู่3ที่นะฮะ
ต้องคล่องนะฮะ
ตรงของตรงที่สัพพทุกขวินาสายะตรงที่1นะฮะ
อย่ามั่วนะฮะ
อันที่2ก็คือสัพพพยวินาสายะ อันที่3ก็คือสัพพโรควินาสายะ
ครับเนี่ยต้องจำให้ดีเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอาราธนาธรรมนะก่อนพระจะขึ้นเทศนะฮะ ก็จะมีคนนำเหมือนกันนะพี่สรรเสริญเคยเห็นพระขึ้นเทศสอนธรรมะนะฮะ
เคยครับ
ครับ
เคยก็ข้างๆผมนี่ไงองค์หนึ่งครับที่เคยเห็น
แล้ว เคย ส่วนการเทศสอนธรรมะนั้นก็ยังมีอยู่ตามหลายๆที่หลายๆแห่ง
ตามที่ก็ที่โด่งดังก็น่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะวัดสุทัศน์
นะ วัดสุทัศน์นะครับที่เห็นกันนะฮะ ก็จะมีผู้นำนะครับเวลา โยมอาราธนาศีลเสร็จพระท่านให้ศีลเสร็จ แล้วต่อไปก็เป็นการอาราธนาธรรมมรรคทายกก็จะขึ้นนะฮะ
ก็คำอาราธนาธรรมนี้ก็คงให้พระอาจารย์ประพฤตินะครับได้ชี้แจงนิดหนึ่งครับ
ก็ได้ดูหน้าจอกันเลยนะ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทะ สันตีทะสัตตาประชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชังในบางที่ก็อาจจะเป็นทำนอง สารพันยะ
ครับบางที่สารพันยะ
เป็น ครับเป็นการทำนองเป็นการเล่นเสียงนะดูก็ไพเราะอย่างหนึ่งนะฮะก็แล้วแต่สถานที่แล้วแต่วัดนะที่จะมีวิธีการยังไงก็แล้วแต่นะทำให้ไพเราะขึ้น
มีการเล่น ใช่ครับ
นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการกรวดน้ำกันบ้างนะฮะ วิธีการกรวดน้ำก็คือการหาน้ำมาแล้วเทลงไปในที่ใดที่หนึ่งจะเป็นภาชนะ ก็ได้จุดมุ่งหมายเพื่อการกรวดน้ำก็คืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั่นเอง
อ๋อ
ครับเวลาก็กรวดน้ำพระเริ่มยะถาอะไรเงี้ย ครับ
พระเริ่มยะถาแล้วญาติโยมก็ต้อง
ก็เริ่มกรวดน้ำ
กรวดน้ำกันนะครับ
ครับก็เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
แต่ว่าสมมติอาจารย์สมมติว่าการกรวดน้ำเนี่ย
ครับ ครับผม
หากว่ามีคน มีที่กรวดน้ำอันเดียวเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วคนมีเยอะนี่เขาต้องทำยังไงครับ
ก็ไม่ต้องไปจับต่อกันแล้วครับก็นั่งพนมมือเฉยๆครับส่งใจมาที่แก้วน้ำหรือภาชนะนั้นๆนะที่เตรียมไว้นะ
นั่งพนมมือแต่ว่าส่งใจไป
ส่งใจมาที่ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำหรือที่กรวดน้ำไม่ต้องไปยื่นมือจับต่อๆกันไปนะ
ครับผม
ทำให้เมื่อยหลังเฉยๆ
เมื่อยหลังแล้วก็
ครับ
ดูแล้วบางทีอาจจะไม่สวยงาม
ครับไม่สวยงามเวลาเขาจับภาพถ่ายภาพมานะครับก็ถ้ามีแค่อันสองอันก็ให้เจ้าภาพผู้หลักผู้ใหญ่
เอาเป็นเจ้าภาพเน้นเจ้าภาพเป็นหลักนะครับเน้นเจ้าภาพเป็นหลัก
ครับ เน้นเจ้าภาพผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ เป็นตัวแทนในการกรวด
กรวดน้ำไป
ที่เหลือก็นั่งพนมมือแค่ส่งใจ
ส่ง ใจไปนะครับแล้วก็ส่งใจไปแล้วก็ให้นึกถึงญาติพี่น้องที่ล่วงลับ
ครับส่งใจไป ที่ล่วงลับครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะครับ
แล้วตรงนี้เขาก็จะได้บุญไปครับผม
ครับผม มือขวาจับภาชนะน้ำริน ใช้มือซ้ายประคองแล้วว่าบทกรวดน้ำไปจนจบ คือถ้าพระท่านยะถาเราก็ไม่ต้องอะไรมากแค่ อุทิศส่วนบุญกุศลตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
มือขวาก็
ครับ
จับภาชนะน้ำริน
ครับมือซ้ายก็ประคอง การกรวดน้ำนะครับก็มีทั้งสามแบบนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้บอกว่ากรวดน้ำเสร็จควรที่จะเอาน้ำไปเทไว้ที่ไหน อันนี้สำคัญนะฮะ
ตรงนี้ สำคัญครับ
คือเวลาเรากรวดน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำที่จากการกรวดน้ำก็เอาไปรดน้ำต้นไม้นะเอาไปรดโคนไม้รดดินรดกระถางต้นไม้รดกระถางดอกไม้นะฮะ
หรือรถ
เอาไปรดนะเพื่อให้ ทั้ง ต้นไม้ก็มีประโยชน์นะ
คือจะได้ความชุ่มชื่นจากน้ำนะครับ
ครับผม
เรียนธรรมนำชีวีมีสุข เรียนสนุกไร้ทุกข์สุขเกษม เรียนอื่นหมื่นใดไม่ปรีเปรม อิ่มเอมทุกทีที่เรียนธรรม ขอเชิญท่านผู้ชมและนักเรียนธรรมศึกษาทุกท่าน ตลอดจนผู้ที่สนใจใฝ่รู้ธรรม ได้ติดตามชมรายการธรรมศึกษา รายการที่จะไขปริศนาธรรม นำความรู้อันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งตรงถึงบ้านท่าน ออกอากาศทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียว ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.
การกรวดน้ำก็มี3แบบ
แบบอะไรบ้างอาจารย์ครับ
นะครับ แบบสั้น แบบย่อ
แล้วก็
แล้วก็แบบยาว
อย่างนี้นะครับ
สั้นย่อยาวนะ อย่างคำสั้นๆนี่เป็นคำอุทิศของ
พระเจ้าพิมพิสารคำพระเจ้าพิมพิสารนี่ได้อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่เป็นเปรตนะครับที่มาหาทุกๆวัน
พระเจ้าพิมพิสาร ครับผม เปรตนะฮะ ครับ ตอนมาหาที่ตอนที่มาขอส่วนบุญส่วนกุศล
ครับผม
นะครับตอนที่เห็นเปรตนะครับก็เลย
ใช้บทนี้เลยครับกล่าว
ใช้บทนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะกรวดน้ำแบบสั้นๆนะครับอิทังเมยาตินังโหตุ
ว่าสามหนนะครับว่าสามหนหรือสามครั้งนั่นเอง
สามจบนะฮะ หากจะเติมพุทธภาษิตต่อก็ให้ว่าต่อจากอิทังเมยาตินังโหตุแล้วก็ว่าต่อว่าสุขิตาโหตุยาตโย ก็ได้จะว่าอย่างนี้ก็ได้
นะครับถ้าเป็นภาษาไทยหรือคำแปลเขาเรียกว่าขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเทินขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเทิน
นะครับ เป็นการ กรวดน้ำ
แบบสั้นไปนะครับ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับการกรวดน้ำแบบย่อ กรวดน้ำแบบย่อก็อย่างไรครับเริ่มตั้งแต่ยังกินจิกุสลังกัมมังกัตตพังกิริยังมะมะกายเยนะวาจามนัสสาติทเสสุขตังกตัง ไล่มาเรื่อยๆนะฮะอันนี้แบบย่อนะฮะ
แบบย่อ
แบบย่อยังก็ยาวเหมือนกันนะ
ยาวเหมือนกันนะครับ
ครับผมแต่ก่อนเนี่ยตอนเป็นเด็กก็สวดได้นะฮะตัวนี้นะสวดจนคล่องขึ้นใจนะครับเริ่มบทนี้ครับก็เริ่มสวดตั้งแต่เป็นเด็กๆนะสมัยนั้น
ส่วนไม่ได้
หลวงพ่อท่านก็ให้ หลวงพ่อแถวบ้านก็ให้สวดนะ
ให้สวดเลยนะครับ
ครับผมนี่เด็ก
อันนี้คือแบบย่อนะครับเป็นแบบย่อไปนะครับ
ครับ ทีนี้เรามาดู แบบยาวกัน แบบยาวเราก็เห็นกันบ่อย
แบบยาวนี่
เวลาทำวัดสวดมนต์เย็นเสร็จ
ทำวัดสวดมนต์เย็นเสร็จนี้เราก็จะเจอ
ก็จะมีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ใช่ครับ
ก็จะมีการ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับคือกรวดน้ำแบบเป็นคาถาของเก่านะ
คือพูดง่ายๆคือให้สัตว์น่ะที่มีทุกข์มากก็ขอให้เขามีทุกข์น้อยที่
ครับ
มีทุกข์น้อยก็ขอให้เขาหมดทุกข์ไป
แบบยาวก็คืออิมินาปุญญกัมเมนะอุปชายาคุณุตรา อาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยากตาปิยามะมังเนี่ยไล่ตั้งแต่นี่มาเลยนะ
นี่จนถึง
ครับผม
จนจบตรงมาโรกาสังระพันตุมานะครับ
นี่ นะครับด้วยผลบุญที่ข้าพเจ้ากระทำนี้ขอพระอุปัชฌาย์ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลอีกทั้งอาจารย์ผู้ได้สั่งสอนข้าพเจ้ามาทั้งมารดาบิดาและคณาญาติทั้งสิ้นตลอดจนพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ย ก็เป็นภาษาไทยนะ
อันนี้ถ้าจะให้ท่องหมดก็จะใช้เวลาจะกินเวลาไปเยอะ
นี่ก็บางวัดก็มีนะฮะเวลา
บางวัดก็มี
กรวดน้ำแบบยาวก็จะมีการแปลด้วยนี่ก็ไพเราะอย่างหนึ่งนะ
แต่ที่สังเกตที่ผมเห็นนะครับ
ครับผม
ส่วนมาก ญาติโยมทั้งหลายนี่เวลากรวดน้ำเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้คำสั้นๆครับอิทังเมยาตินังโหตุนี่ครับผม
อ๋อแบบสั้นๆเลยกระทัดรัด
แบบสั้นๆกระทัดรัดนะได้ใจความด้วย
นะ ครับผม
นะครับ
นะ
สะดวกสบายญาติพี่น้องที่ล่วงลับลาลับจากโลกนี้ไปก็ได้บุญกุศลตรงนี้ไปด้วยครับ
ครับนอกจากคำกรวดน้ำทั้งสามแบบที่กล่าวแล้วยังมีคำกรวดน้ำอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่
นะครับ
4เรียกว่าปฏิทานคาถาดังนี้ปุญญสิธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเนี่ยไล่ตั้งแต่นี้มานะฮะเป็นการกรวดน้ำของในรัชกาลที่ 4นะครับเป็นพระราชนิพนธ์เนาะซึ่งพระองค์เองก็ทรงแต่งเป็นภาษาบาลีอย่าง
ก็แสดงเห็นว่าท่านก็คงจะเก่งภาษาบาลี
สวยงามเนาะ ครับก็
เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเหมือนกันที่ด้านภาษาบาลี
ครับผม ก็ได้ศึกษาเราเรียน ได้บวชนะฮะตอนนั้นนะฮะ
ครับผม
ได้บวชตอน ที่ยังไม่ได้ขึ้นของราชนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นความรู้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเบ็ดเตล็ดนะครับสำหรับ ธรรมศึกษาตรีเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพิธีนะครับที่ญาติโยมคนที่จะเรียนรู้กันโดยเฉพาะเราชาวพุทธทั้งหลายนี่ถ้าไม่เรียนรู้เลยเนี่ยถือว่าเสียชาติเกิดนะฮะ
ครับผมถือว่าถ้าไม่เรียน
ยิ่งเป็นคนไทยซะแล้วนี่ไม่เรียนรู้นี่ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวจะประกอบพิธี
พิธีกรรมต่างๆไม่ได้นะครับศาสนาที่เรียกว่าศาสนาพิธีนะครับ
ครับนี่ ครับผม
แต่ส่วนมากเนี่ยถ้าญาติโยมคนไหนเนี่ย ได้ศึกษาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เกี่ยวกับศาสนาพิธีของธรรมศึกษาชั้นตรีของนักธรรมตรีเนี่ย
นี่ ครับเอาไปสอนลูกสอนหลานได้ด้วย
สอนลูกสอนหลาน
ครับบอกเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายได้ด้วย
หากว่าเขาไม่เป็นในพิธีกรรมต่างๆนะแต่บังเอิญเนี่ย
เรา
เราได้ศึกษามาแล้ว
ก็ไปยื่นมือไปช่วย
ใช่ครับก็เป็นแสดงถึงความมีน้ำจิตน้ำใจ
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะ สำหรับญาติโยมที่กำลังศึกษาธรรมศึกษาตรีใหม่ๆนะฮะที่ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรก็คงคิดว่าได้ฟังมาแล้วนะก็ลองไปปฏิบัติดูนะก็จะได้ผล อย่างที่สอนที่อธิบายไปนะ
ลอง นำไปศึกษาตั้งแต่เบื้องต้นบทแรกเลยครับ
ตั้งแต่ บุญกุศล
ตั้งแต่กุศลพิธีจนถึงปกิณกะเนี่ย
กับกุศลพิธี ทั้งสี่หมวดเนี่ย
สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะฮะ
ประจำวันได้ ตลอดชีวิตเลย
ตลอดชีวิตเลยครับอาจารย์
ครับใช้ได้ตลอดเลยฮะ
นะฮะ
ไม่มีการเสื่อม
ไม่มีการเสื่อมเพราะว่า
กับไม่มีการล้าหลัง
อยู่ ไม่มีล้าหลังมีแต่ทันสมัยเพราะความรู้เหล่านี้เนี่ยไปอยู่ในตู้คือหทัยครับ
มีทันสมัยครับ กับผมพระมหาประพฤติพุทธิชโย
กับผมพระมหาสรรเสริญสุตตชโย
ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอเจริญพร
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้เรียนรู้ครบทุกส่วนแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการรายละเอียดมากไปกว่านี้ สามารถติดตามต่อได้ในธรรมศึกษาชั้นโทค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องทำความดีให้เข้มข้น ทั้งการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เราจะหยุดกระทำความดีมิได้ ดุจดั่งที่เราไม่สามารถหยุดหายใจได้เลยนะคะ เราควรจะใช้กายมนุษย์ของเราในการสร้างบารมีให้เต็มที่ค่ะ พบกับสิ่งดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ที่ DMC ช่องนี้ช่องเดียวค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ